สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ทยอยปิดความเสี่ยงกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวกันอีกแล้วนะคะ โดยเปิดตลาดค่ะราคาทองคำมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ค่ะ ราคาทองคำนะคะ วันนี้มีแนวโน้มอ่อนตัวลงมาค่ะ หลังจากค่าเงินยูโรอ่อนค่าและราคาน้ำมันปรับตัวลดลงมานะคะ หลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นแรงในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่นะคะนักลงทุนก็รอผลการประชุมเรื่อง Fiscal Cliff นะคะ ที่จะมีการคุยนอกรอบในวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมเลยค่ะ ซึ่งความไม่แน่นอนนะคะยังมีความเป็นไปได้สูง ดังนั้นในวันนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ทยอยปิดทำกำไรนะคะ หรือลดพอร์ตการลงทุนค่ะ เนื่องจากในการประชุมในช่วงวันหยุดเช่นนี้นะคะ อาจจะทำให้ราคาทองคำเปิดตลาดออกมามีความผันผวนก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อป้องกันการลดความเสี่ยงก็ทยอยปิดการลงทุน ปิดสถานะการลงทุนไปบางส่วนก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ทีนี้นะคะ ประเด็นเรื่อง Fiscal Cliff เนี่ยดูเหมือนว่าจะยังเป็นที่จับตามองนะคะ แต่ประเด็นทางด้านฝั่งยุโรปค่ะในปีหน้าก็คงจะต้องจับตามองอีกครั้งนะคะ หลังจากที่มาตรการต่างๆที่ออกมาให้ความช่วยเหลือแล้วเนี่ย ในช่วงปีที่ผ่านมาก็ต้องมาดูกันในต่อในปีหน้านะคะ ว่ามาตรการต่างๆได้ช่วยแก้ไขปัญหาจริงๆหรือไม่นะคะ ถ้ายังแก้ไขปัญหาไม่ได้จริงหรือไม่ได้ผลเนี่ย อาจจะต้องมีมาตรการอื่นๆมา มาจัดการอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะมีผลต่อราคาทองคำอย่างแน่นอนในช่วงปีหน้านะคะ ขณะที่ธนาคารกลางจีนนะคะ ก็มีการยืนยันว่าจะมีนโยบายทางการเงินนะคะ ออกมาอาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำในระยะถัดไปได้นะคะ ก็ต้องจับตาดูให้ดีก่อน แต่สำหรับในคืนวันนี้นะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีมุมมองต่อการทำธุรกิจฝ่ายจัดซื้อ ยอดบ้านที่รอปิดการขายหรือยอดสต็อกน้ำมันนะคะ ต้องจับตาดูให้ดีว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับยอดสต็อกน้ำมันนะคะ ดูเหมือนว่าคาดการณ์กันว่าจะปรับตัวลดลง ซึ่งจะเป็นผลบวกต่อราคาน้ำมันและราคาทองคำได้ ก็ต้องดูนะคะ เวลาประมาณ ห้าทุ่มนะคะ ว่าจะมีผลต่อราคาทองคำอย่างนั้นจริงหรือไม่นะคะ ขณะที่ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคแล้วราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแคบมากๆนะคะ ซึ่งจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ นี่คือกรอบเล็กๆนะคะ ถ้า หลุดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ โอกาสไปได้อีก ห้าถึงสิบ เหรียญค่ะ แต่ที่บอกว่า ห้าถึงสิบ เหรียญเนี่ย เนื่องจากว่าดูในกรอบกว้างแล้ว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เป็นกรอบที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ในคืนวันนี้ก็คาดว่าไม่น่าจะแกว่งเกินกรอบใหญ่นี้นะคะ เนื่องจากปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบางค่ะ แต่ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะคะ จะเห็นว่าตัว Stochastic เริ่มอยู่ในโซน overbought แล้ว แนวโน้มนะคะในการปรับตัวลดลงมีค่อนข้างมากค่ะ รวมไปถึงแนวต้านสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยการ rebound กลับขึ้นไปก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาทุกเมื่อค่ะ แต่อย่างไรก็ตามหากยังไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า แนวโน้มในเชิงบวกยังมีอยู่นะคะ รอดูอีกทีหนึ่งว่าสรุปแล้วราคาทองคำจะเลือกข้างด้านไหนนะคะ คาดว่าในปีหน้าเนี่ยแหละ จะได้เห็นการเลือกข้างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองดูกันให้ดีก่อนในช่วงนี้ก็ปิดสถานะการลงทุนหรืออันไหนที่เป็นกำไรนะคะ ก็ทยอยเอาออกมาก่อนนะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงค่ะ วันนี้เราให้แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ อย่างจะอย่างที่บอกค่ะ ถ้าผ่านแนวรับแนวต้านตรงจุดที่ให้ไว้เนี่ยนะคะ ถ้าทะลุด้านใดด้านหนึ่งบวกไปอีก ห้าถึงสิบ เหรียญค่ะ ก็จะไปถึงแนวต้านหรือแนวรับถัดไปนะคะสำหรับช่วงสิ้นปีนี้นะคะ ก็ต้องขออวยพรสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกท่านนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในปีหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ